ความสัมพันธ์และฟังก์ชัน แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 8 เป็นเรื่องของค่าของฟังก์ชัน โดยเขากำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง2บวก 3x ลบ5ให้หาค่าของฟังก์ชันเมื่อ x เป็น0ลบ1 3 เป็น a และก็มีค่าของฟังก์ชันของเซตต่อไปนี้ของชุดต่อไปนี้ โดยมีข้อกำหนดว่าเมื่อ h ไม่เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นเราจะหาค่าของฟังก์ชันเมื่อ x เป็น 0 ก่อน เราก็ทำได้โดยการแทนค่า x ในฟังก์ชันเนี่ยเป็น 0 จาก x กำลัง2บวก 3x ลบ5เมื่อแทน x เป็น 0 จะได้เป็น 0กำลัง2บวก3คูณ0ลบ5 3คูณ0ก็ได้ 0 ตรงนี้ก็ได้ 0 คำตอบก็คือลบ5นั่นเอง ต่อไปค่าของฟังก์ชันเมื่อ x มีค่าเป็นลบ1ก็แทนค่า x เป็นลบ1ลงในสมการ ได้เป็นลบ1กำลัง2บวก3คูณลบ1แล้วก็ลบ5ลบ1ยกกำลัง2ได้เป็น1 3คูณลบ1กลายเป็นลบ3 1ลบกับ3ได้เป็นลบ2ลบ2ลบ5ก็ได้เป็นลบ7สำหรับค่าฟังก์ชันเมื่อ x เป็น 3 ก็ทำได้ด้วยการแทน 3 ลงไปในสมการ ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง2เป็น 9 3คูณ3ได้ 9 9บวก9เป็น 18 18ลบ5ได้เป็น 13 และเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราอยากหาฟังก์ชันเมื่อค่า x เป็น a ก็ทำได้ด้วยการแทนค่า a ลงไปในสมการ ก็จะได้เป็น a ยกกำลัง2บวก 3a ลบ5และสุดท้ายก็คือการหาค่าฟังก์ชันของชุดนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการหาค่าฟังก์ชันของ x บวก h ก่อน ในการจะหาค่าฟังก์ชันของ x บวก h เราก็ทำได้โดยการเอา x บวก h เนี่ยไปแทนตำแหน่งของ x ในสมการ ได้เป็น x บวก h ยกกำลัง2บวก3คูณอยู่กับ x บวก h แล้วก็ลบด้วย5 x บวก h กำลังสองในที่นี้ก็คือกำลังสองสมบูรณ์ ถ้าเกิดเรากระจายออกมาเราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2คูณตัวหน้าคูณตัวหลังบวกหลังกำลังสองก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวกเอา2คูณตัวหน้าตัวคูณตัวหลังได้เป็น2คูณ xh แล้วก็บวกกับ h ยกกำลังสองส่วนอันนี้ก็คือคูณ3เข้าไปในวงเล็บก็จะได้เป็น3คูณ x เป็น 3h 3คูณ h ก็ได้เป็น 3h แล้วก็ลบ5จากนั้นเราก็จะทำตรงนี้เราได้แล้วก็คือ f ของ x บวก h จากนั้นเราจะเอาค่า f(x บวก h เนี่ยมาลบกับ f(x) เพราะฉะนั้นจะได้เป็นก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือ x บวก h นำมาลบกับ f(x) f(x) ก็คือ x กำลังสองบวก 3x ลบ 5 ตรงนี้นั่นเอง เราจะต้องใส่วงเล็บไปก่อน เพราะว่ามันมีเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะถอดวงเล็บออกมาเนี่ย เครื่องหมายในวงเล็บจะเป็นตรงกันข้ามทั้งหมด เปรียบเสมือนมีลบ1อยู่ข้างหน้าวงเล็บ และเรานำลบ1เข้าไปคูณทุกตัวในวงเล็บ เมื่อคูณด้วยลบ1จากลบจะกลายเป็นบวก จากบวกจะกลายเป็นลบ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเมื่อเราถอดวงเล็บออกแล้ว เครื่องหมายข้างในจึงเป็นเครื่องหมายที่ตรงกันข้ามทั้งหมด จาก x กำลังสองกลายเป็นลบ x กำลังสองบวก 3x กลายเป็นลบ 3x ลบ5กลายเป็นบวก5จากนั้น x กำลังสองกับลบ x กำลังสองก็จะกลายเป็น0คล้ายๆถ้าเรามีอยู่1ลบ1ก็จะกลายเป็น0ตัวนี้ก็จะหายไป บวก 3x ก็เช่นเดียวกันกับลบ 3x ก็จะหายไปลบ5กับลบ5ลบ5กับบวก5รวมกันเป็น0เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ 2xh x กำลังสองแล้วก็บวก 3h จากนั้นเราดึงตัวร่วมซึ่งในที่นี้ก็คือ h นั่นเองเมื่อตัวแรกดึง h ออกไปก็จะเหลือ 2h ตัวที่ 2h คูณกัน2ครั้งดึงออกไป1ตัวก็จะเหลือ h ตัวที่3ดึงออกไปก็จะเหลือ3เพราะฉะนั้นสเต็ปต่อไปตอนนี้เราได้ข้างบนเซตนี้แล้วก็คือ fx บวก h ลบด้วย fx เราสเต็ปต่อไปก็คือนำมาหารด้วย h เราก็จะได้ก้อนนี้ที่เราได้มาเมื่อกี้นำมาหารด้วย h ก็จะเหลือ 2 x บวก h เท่ากับ3เพราะว่า h กับตัวนี้หารกันก็มีค่าเป็น 1 นี่ก็คือคำตอบที่เราได้ของข้อนี้นั่นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ